เรามองเอง ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะทุกครั้งที่มาพอสัญญาทุกครั้ง
ขนมเบื้องครับ
และก็ไม่ใช่วันนี้ก็เหมือนกัน ระหว่างที่กำลังเดินจะดู สินค้าทุกอย่างแล้วก็อยากจะทักทายประชาชนรู้สึกยังไงกับการที่เรา
โอ้แม่ค้าตั้งใจมากครับทุกคน <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ขายยังไงครับ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาท
มีแบบโบราณแล้วก็แบบครีมค่ะ
มีแบบโบราณกับแบครีม
แบบครีมค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโบราณแล้วก็อันนี้แบบครีม
แล้วที่กำลังทำนี่คือ
อันนี้กำลังจะทำแบบโบราณค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวดูโนรอดูน้องเขาทำ แบบโบราณเนี่ยเขาก็จะแบบ ครีมน้อยๆหน่อยนะ
เอากล่องใหญ่ก็ได้ค่ะ เอาแบบ
สั่งได้ไหมครับ เอาโบราณเค็ม4แล้วก็แบบครีมหวาน2
ทำไมเข้ามาประเทศไทย เขาไม่ไปที่ไหนเข้ามาเพราะ
แม่ค้าแบบตั้งใจมากดูคนทำครับดูนี่ เก่งมากนะ อันนี้คือสืบทอดต่อเลยใช่ไหมเออมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ อย่าให้สูญหาย แล้วดูสีแป้งเขานะจะ แตกต่างกับทั่วไปเลยทำให้รู้เลยว่าแบบอร่อยแน่นอนนะเพราะว่าเคยไปเห็นแบบ เขาเรียกอะไรนะขนมเบื้องโบราณเนี่ยสีแป้งมันจะออกน้ำตาลเข้มๆเหมือนสีน้ำตาลโตนดแบบนี้นะ จะไม่ได้ออกแบบสีขาวๆครีมๆนะจะออกแบบสีแบบน้ำตาลโตนดนะแบบนี้นะ
เราพูดถึงความสำคัญ ของศูนย์ที่นี่เป็นยังไง
อันนี้ที่ทาคืออะไรจ๊ะ
เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวนะ
ผมไม่ใช่เป็นแขกที่นี่แต่ผมเป็นเด็กที่นี่ ที่บ้านของผมก็
นี่ครับ
สายตระกูลของผมมา เพราะบางคนก็ได้ถามว่าหน้าตามันอิสลามเป็นแขก
สุดยอดเลยจริงๆครับดู
ต่างดาวเปล่า
สืบทอดต่อแล้วเนี่ยทำ ขนมเบื้องนะ
น่าจะมีปีนะแต่บังเอิญก็ตระกูลผมก็คือสายคุณแม่ผม ก็คือสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาบรมราชนายกวันนี้
นี่ดูครับ แล้วใส่กล่องจัดเรียงสวยงามเลยเนาะ
สูงสุด
สุดยอดจริง
และก็มาเที่ยวก็
ๆนี่
เป็นตระกูลที่มาของ
โอ้โหแม่ค้าถือขันแล้วแบบดูดีเลย
คุณแม่คุณ
นี่ถ้าใส่ชุดไทยนี่ใช่เลย
ก็ผมก็ติดจากตรงนั้นแล้วก็ผมตายที่15
นี่ครับ
ก็ไม่รู้แต่นี่ก็เป็นไทยนะ เพราะ400 ปี
ดูน้องเขาทำนะ
และจนกระทั่งที่อยากจะถามกลับไปว่าและคนที่ถามผมว่า ใช่คนไทยหรือเปล่าเพราะดูก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย
ต้องค่อยๆใช้ความ พิถีพิถันไส้เค็มนี้คือเป็นมะพร้าวใช่ไหมครับ มะพร้าว ผัดกับกุ้งใช่ไหม
มะพร้าวอย่างเดียว
มะพร้าวอย่างเดียวเลยไม่ใส่อะไรเลยเนาะโอ้นี่เป็นสูตรของเขานะ
ท่านถามผมว่าเมื่อวันนั้นที่เราเจอกันใช่ไหมที่คุณพูด
แล้วก็โรยมะพร้าวด้วยนะ
ตรงนั้นใช่ไหมที่มาที่วัดแล้วก็มีพระอยู่ก็ใช่ ท่านถามผมว่าในการตา ที่เป็นพระนามของพระเจ้า อย่างตัวผม จริงเหรอที่คนไทยจริง ผมก็บอกว่าวัลลอฮิบิลลาฮิ ด้วยพระนามของพระเจ้าของพระเจ้าเป็นจริงในนามของพระเจ้า
นี่ครับ ปกติขายที่ไหนอะ ขาย
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามเลยเหรอโอ้ต้องตามไปกินไอคอนสยามนะทุกคนนะ นี่
ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาส
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันได้ครับแชร์กันได้นะครับ นะเป็นขนมเบื้องนะครับ อีกหนึ่งขนมไทยที่อยากแนะนำครับขอบคุณที่ตามครับ